ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยเด้อ วันนี้นะครับ เราก็จะมาสอนวิธีทำ mod เองนะครับ ขั้นแรกครับแหลกมากเลยนะครับ โอเคไม่แหลกแล้วนะครับ ให้กดไปที่ mod editor นะครับ อันที่อยู่ข้างล่างอันเพนะเนี่ยอันนี้ข้างล่างเพนะกดไปแป๊บหนึ่งครับ พอประดับนานยัง นานโคตรเลยอ่ะ อย่า นะครับพอได้แล้วนะครับ เดี๋ยวพอได้แล้วนะให้เรากดไปที่ เนี่ยไอ้ตรงข้างบนสุดตรงนี้นะเนี่ย นะครับพอเสร็จแล้วเนี่ยให้เรากดเลือกอะไรก็ได้นะครับ จะเลือกเป็นไอ้ตัวละครสีเขียวนะครับ พอเลือกแล้วเนี่ยเรากดที่ ตรงไหนแค่เรากดไปที่ S2 ครับ เพื่อแต่งตัวละครครับ แล้วก็กดตรงนี้เลยนะครับ บนสุด แล้วกดที่ อ้าวมันโชว์ไม่ได้ครับ อ้าวหนึ่งครับคือกดอันที่แกลเลอรี่นะครับคนอาจจะเห็นนะแกลเลอรี่ พอเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับ ให้กดไปที่นี่ครับ นี่ครับ อ่านว่าอะไรไม่รู้นะครับ กดไปเถอะนะครับ โอเคครับ ต่อไปนะครับผมจะใส่รูปภาพอะไรก็ได้ครับ ผมจะกดอันนี้นะครับผมสร้างมาสดๆร้อนๆเลย ได้มาแล้ว Skibidi Toilet แล้วตรงคอนี่นะครับผมก็จะสร้างเหมือนเดิมเลยนะครับ สร้างยังไงตามใจผมก็ได้นะครับเหมือนเดิม ไม่ใช่นี้ไม่ใช่นี้อันนี้ จะเป็นโถส้วมอันนี้ครับ มันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งก็จะแบบนี้เสร็จเร็วนะครับ เอาครับ ผมจะกดไปที่ล่างสุดนะครับ กดตรงนี้นะครับ เพื่อเปิดเลื่อนนะครับ แต่ผมเปิดไม่ได้นะครับ งั้นเรา โอเคครับ พอเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็กดตรงนี้ครับ เซฟ กดตรงเซฟ แล้วกด yes ครับ พอเซฟแล้วเนี่ย ให้เรากดตรงนี่เลยนะครับ ล่างสุดตรงนี้ครับ ที่มันเป็นชี้เป็นไปทางนู้นนะครับ แล้วก็กด yes เหมือนเดิมครับ รอก่อนนะครับ โทรศัพท์ผมไม่ค่อยจะแรง เข้าใจ อีมันแหลกค่ะ โอเค แอบไปพอเสร็จแล้วนะ ให้เราออกมาเลยนะครับ โอเคครับ เอารอยแถบเหลืองๆเนี่ย ไอ้แถบข้างล่างตรงนี้เนี่ย หมดไปนะครับ รอให้มันหมดไปนะครับ ลงมดมาหลายอย่างแล้ว แอปพอหมดแล้วให้กดเริ่มเกมเลยก็ได้เลยนะครับ เอ้ย โอเคครับ พอเสร็จแล้วนะ ให้เราเลื่อนดูช่องต่างๆนะครับ ที่ผมสร้างไว้ นี่ไงนะครับ สร้างเอง Skibidi bom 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 yes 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 skip skip skibidi bom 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 bom. ไอ้ครับ ถ้าอยากให้ผมสร้างอะไรอีก คอมเมนต์มานะครับ ไอ้ครับ ถ้าเราใส่สูงมันจะเหมือนกว่านี้ ผมสร้างมาสดๆร้อนๆเลยนะ อู Skibidi Skibidi bom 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 bom. ถ้าเรา เราต้องเอานี่มาครับ นะครับ Skibidi ถ้าใครอยากให้ผมทำอะไรอีก ก็คอมเมนต์มาเยอะนะครับ ถ้าใครอยากให้ผมทำอะไรอีกครับ คอมเมนต์มา อู Skibidi bom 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 yes Skibidi bom bom beep beep Skibidi bom bom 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 beep. โอเค คลิปนี้พอแค่นี้ บ๊ายบาย